คิดว่า3 ปีอะค่ะอาจารย์หนูก็ฝันว่า เหมือนว่าหนูลอยบนอากาศละกันหนูก็ไม่รู้ว่าที่ไหนอะไรยังไง แล้วท่านก็บอกว่าได้ยินเสียงท่านบอกว่าเจ้าต้องช่วยเหลือ เพื่อนมนุษย์นะ
อือฮึ
หนูก็ถามช่วยเหลือยังไงคะช่วยเหลือใคร ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันช่วยรักษาเขารักษาทางไหนทางลมหนูก็บอก หนูก็ว่าทางลมลมอะไรคะท่านก็เฉยแล้วหนูก็ถามท่านอีกว่าเสียงเนี้ยคือเสียงใครท่านเป็นใครแล้วท่านก็บอกว่า
อา
เจ้าไม่ต้องรู้หรอกว่าเราคือใคร
อืม
เจ้าทำตามนี้แล้วกัน
อา
หนูก็ คนเดียวหนูก็คิดหนูก็เงียบเลยนะแต่หนูคุยให้พวกพี่น้องหนูฟัง ดู TikTok ไม่รู้ยังไงก็เห็นหนูสะดุดเนี่ยองค์หลวงพ่อมั่งมีเนี่ยเอาพระองค์นี้ทำไมสีเขียวหนูก็ว่างั้นหนูก็ลองดูลองฟังลองดูอ้าวอุ้ยหนู
อา อืม
มันเหมือนปิติอะอาจารย์
อืม
มันเกิดความปิติว่า ทั้งร้อนทั้งเย็นอะไรมันในตัวหนูเนี่ย หนูก็ดูหนูก็ว่าบอกตัวเองโอ้เป็นอะไรนะเราเป็นอะไรว่างั้น
อา
แล้วพอดูวันที่สองก็ใช่แน่เลยหนูก็ แวบกลับไปย้อนตอนที่ว่าหนูฝันนะ
อือฮึ
ใช่แน่เลยนี่แหละใช่แน่เลยก็หนูก็ว่างั้น หนูก็เลยตัดสินใจโทรมาหา
แพ้ยา
หนูแพ้ยาหนูนอนห้องพิเศษอะ
อา อุ๊ยแพ้หนักมาก
เป็นเดือนๆ หนักมากเลยอะ
อา
หนูก็คิดว่าหนูไม่รอดน่ะ
อา
หนูก็อธิษฐานจิตนะว่าที่ว่า ตั้งแต่อดีตชาติหรือว่าบุญกุศลที่หนูได้ทำมา ก็ถ้าถึงเวลาหนูก็ให้แบบยังไม่ทุรนทุรายอ่ะให้ไปแบบสงบอ่ะแต่ถ้าบุญกุศลที่หนูได้ทำมาก็ให้หนูรอดปลอดภัยและหนูก็จะทำความดีเรื่อยไปไง
อือฮึ ครับ อืม
หนูก็อธิษฐานแบบนี้
พอมาเจอศาสตร์เป่ามหาระงับทาง TikTok
ใช่ค่ะ
ก็เลยคิดว่าใช่แล้ว
คิดว่าใช่แล้วค่ะ
มีแล้วก็มีแบบ อาการวูบวับวูบวับวิบวับข้างในด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
อา อืม
แล้ววันนั้นนั่นหนู ความเหมือน ความรู้สึกของหนูนะเหมือนว่าหนูได้เจอแล้วสิ่งที่หนูค้นหาที่ว่าเหมือน ดีใจเหมือนเจอพ่อเจอญาติผู้ใหญ่อ่ะหนูคิดอย่างนั้นนะเหมือนเจอพ่อหนูอะไรอย่างเงี้ยหนูก็
อือฮึ อา
วันนั้นที่หนูคุยกับอาจารย์ครั้งแรกอ่ะ
ครับ อะฮะ
นั่นแหละความ ปิติมันก็เกิดขึ้นมา
อืม
ค่ะ
แล้วพอไหว้ครูประสิทธิ์วิชาแล้วรุ่นที่25เนาะ
25ค่ะ
25 แล้วเอาไปใช้กับใครเคสยังไงบ้างเอ่ย
ค่ะ ก็ 4เคสแล้วค่ะ
อ่า
ก็เคสแรกเลยเขาปวดฟัน ปวดฟันเขาบอกเขาปวดมานานแล้วเหมือนว่าเขาทนจนชินแล้วอะจน
อืม
ใต้เนี้ยเขาเป็นเขานูนแข็งเลยอะ
อืม
ตอนนี้หนูก็ ถามเขามาเดี๋ยวจะเป่าให้หนูเป่าไป ครั้งเดียวนั้นน่ะ
อ่า
เขาหายพอ3 วันตรงนี้เขาหายเลยที่ปวดนะหายตั้งแต่ตอนเป่าอะแต่
อืม อืม
ตอนตรงที่นูนนี่เขาก็หาย
ว้าว อื
ยันเท่าทุกวันเนี่ยแล้วก็เคสที่2เป็นงูสวัดมา4
ม
วัน
อ่า
เขาปวดเขาโทษนะปวดมาถึงนมเนี่ยแล้วก็ยกแขนไม่ขึ้น
อ่าฮะ อ่า
หนูก็เป่าให้เขาอีกแหละ
ครับ
2 ครั้ง
เนี่ยเป่างูสวัสด์สองครั้งคุณเบนมาดู
สอง ครั้งหายเขาไปทำงานได้เลยค่ะ
เออ
ค่ะหนูหนังสือหนูก็ไม่เก่งนะหนูก็ถืออย่างเงี้ยหนูก็นั่นหนูก็ถือหนังสือด้วยเป็น
<laughs> อ่า
เป่าไปด้วยอะไรด้วย
อ่า
นั่นแหละคราวนี้ก็นั่นแต่นี้ก็อีกก็เขาปวดเส้นเอ็นข้างในแล้วก็ เขานั่งงอเข่าไม่ได้
อืม
นั่นหนูก็เป่า2 ครั้ง เขาก็ดีขึ้น
ว้าว
ค่ะเขาก็ดีขึ้น
อืม
แล้วเมื่อวานนี้มีอีกคนหนึ่ง ค่ะเขามาเป่าเขาปวดหลังนะเขาปวดมากเลยหนูก็เป่าให้เขาไป ค่ะแล้วเขาบอกบ้านใกล้ๆกันด้วย
อ่า
พอดีเขาเห็นว่าทำไมคนโน้นคนนี้มาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเป่า
อ่าอ่า อ่า
นะเขาว่าเมื่อคืนนอนหลับดีเขาว่านะจะเป่าไปแล้วว่า
<laughs>
สาธุสาธุ
เขาเป่าเสร็จแล้วเขาไปนอนเขาบอกเดี๋ยวไปนอนพักก่อนแล้วเขาบอกว่านอนหลับดี
เออ
ค่ะ
เออ โอ้โอเค
หนูบอกว่าตัวหนูไม่มีอะไรหนูไม่เก่งหรอกนะแต่ว่าศาสตร์วิชาเขาศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากหนูก็ว่างี้ครูบาอาจารย์หนูเข้มขลังหนูเชื่อในครูบาอาจารย์ของหนูหนูก็บอกงี้แหละ
นะ <laughs>
<laughs>
โอ้ดีใจด้วย